สวัสดีครับ วันนี้เรามาหน้างานกันนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ทำกินนะครับ จะเป็นการทำมาหากินนะครับ วันนี้เราจะได้นำทุกท่านมาดูการเทถนนนะครับ ตอนนี้เราได้รถจากเพื่อนนะครับที่เป็นน้องสุดที่รักมาช่วยในการจะนำปูนนะครับ มาเทถนน ของเทศบาลตำบลเวียงกาหลงนะครับ ที่เราประมูลได้นะครับ ก็มาชมกันนะครับ ครับ อันนี้คนขับเสียหนุ่มนะครับเสียหนุ่มสันสลีอ่ะเอโอเคไหมโอเคเหรอ <laughs> อันนี้เสียหนุ่มสันสลีนะครับ อันนี้มือโปรนะครับ เก็บแบบนะขึ้นหน่อยก็แบบหน่อยดีคือยำเก็บขึ้น ยอด กดเล็กลงหน่อย โยกหน้าได้ป่ะพี่ไอ้นมโยกหน้าหน่อย โอเค โอเค มาตั้งลำไปเลย ตั้งลำไปเลย โอเค อันนี้ยำได้หรือยังเนี่ยตอนนี้ยำได้หรือยัง โอ้แต่หน้าปูนมันเหมาะชิบหายเลย โอ้สวยสวยสวย อันนี้สวยมากเลยครับ ก็ใครสนใจติดต่องานได้นะครับ ติดต่องานได้เลย อันนี้ทีมงานคุณภาพส่งตรงมาจากบ้านดงไหลหน้านะครับกับบ้านในเวียงครับ เดี๋ยวเราจะมาพอกันนะครับหน้าปูนสวยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มาตรฐานของเทศบาลนะครับ มาตรฐานอยู่ที่ 15 เซนนะครับ วายเมตาแอด 20x20 หนา 4 มิลนะครับ อันนี้จะเป็นคุณภาพ หรือว่าเป็นมาตรฐานของเทศบาลตามแบบที่ได้จัดซื้อจัดจ้างไว้นะครับ น้อย อันนี้โดเวลใส่หมดแล้วเนาะครบหมดแล้วเนาะ โอเค ถ้าไม่มีปัญหานะงั้นเขาต้องคุณภาพต้อง120% อันนี้เขาหา ปากันมาพอวิธีการทำงานนะครับของ ช่างปูน ทำถนนนะครับอันนี้เป็นวิธีการทำมาหากิน สวยนะครับ โอเคเลยครับ หน้าปูนสวยมากนะครับ